ครับ คลิปนี้คือคลิปการเดินทางฮะ คลิปต่อเนื่องมาจากผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์ที่จังหวัดน่านฮะ สามสี่ คืนฮะ แล้วก็ มาต่อที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาครับ และจุดหมายในวันนี้ของผมฮะจะอยู่ที่ ดอยช้างจังหวัดเชียงรายครับผม โดยที่ฮะตอนขาไปฮะผมขี่รถจากจังหวัดเชียงใหม่ฮะเข้าสู่จังหวัดแพร่ฮะแล้วไปจังหวัดน่านครับ แผนที่วางไว้ก็ไม่อยากกลับเส้นทางเดิมฮะก็เลยเลือกกางเต็นท์ ต่อที่จังหวัดพะเยาฮะแล้ววนมาทางจังหวัดเชียงรายฮะ จังหวัดเชียงรายที่ผมนึกถึงก็คือ ดอยช้างนี่แหละครับ ส่วนเรื่องเส้นทาง เปิดแมปมาได้เลยครับผม จากจังหวัดพะเยานี่เราเปิดแมปมามันจะพามาเส้น เส้นหลักอะเส้นใหญ่ทั้งนั้นนะฮะเวียงป่าเป้าผ่านบ้านปงผ่านแล้วก็มาอำเภอ แม่สวยครับนี่แหละครับถ้าเราเราถึงอำเภอแม่สวยแล้วแสดงว่า เราจะถึงทาง ขึ้นดอยช้างแล้วล่ะครับ พอเป็นถนนที่เป็นเส้นทางหลักฮะผมก็เลยเลือกที่ที่จะถ่าย วิดีโอไว้ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะมันเป็นเส้นทางที่ เหมือนเหมือนกันหมดฮะยังไม่มีจุดไหนที่น่าสนใจฮะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูอีกทีก็ตรง ทางขึ้นดอยช้างนั่นแหละครับ โอ้ไก่ย่างแฮมเมิร์นก็ครับ เอ้ยกำลังย่างอ่ะ
นั่นละเจ้าเหลือสองปีกกับตูด
อ๋อ แล้วอันนี้อันตรายฮะ
อันละสาวเจ้า
เราตูนดู
ตูดสิบบาทเจ้า
อันเอาหมดเลย
เจ้า
ครับผมเบียงนะเดินทางต่อ
ข้าวเหนียว
หลังจากแวะซื้อเสบียงระหว่างทางฮะ ผมก็ออกเดินทางต่อฮะ เส้นทางหลักต่อจากนี้แหละครับ ก็จะเป็นเส้นทางหลักที่เราจะขึ้นดอยช้างแล้วนะครับ นี่ฮะ ให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะผ่าน เขื่อน แม่สวยก่อนฮะ อ่า เข้าเส้นทางนี้แล้วครับ เข้ามาช่วงแรกๆฮะ ก็จะเป็นหมู่บ้านฮะ เข้ามาประมาณ ห้านาที สิบนาทีฮะ พอผ่านเขื่อนแม่สวยมาแล้วฮะ ก็จะเป็นทางที่ ขึ้นดอยแล้วล่ะครับ เป็นทางที่ขึ้นดอยไม่สูงชันมากฮะ และระหว่างสองข้างทางฮะ เราจะเริ่มเห็นที่พัก โฮมสเตย์บ้างแล้วล่ะครับ ดอยช้างฮะ ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่หนึ่งฮะของจังหวัดเชียงรายฮะ ด้วยเป็นเส้นทางที่ไปมาสะดวกฮะ เป็นถนนลาดยางตลอดทั้งสายครับ และเส้นทางมันไม่ชันมากฮะ มันจึงเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งหลายฮะ และดอยช้างฮะ เป็นจุดหนึ่งที่มีรีสอร์ทเยอะครับ มีรีสอร์ท มีร้านกาแฟ โอ้ ที่นี่ดังเรื่องกาแฟมากครับ และที่พักส่วนใหญ่ฮะ จะขึ้นชื่อว่าเป็นที่พักที่ค่อนข้าง มีราคาที่สูงพอสมควรครับผม แต่วันนี้ฮะผมเลือกที่จะมากางเต็นท์ที่ดอยช้างฮะ ขับรถวนดูวนไปวนมาฮะ ก็เจอป้ายอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นี่ผมยังไม่เคยมาฮะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกฮะ ก็ลองขี่รถเข้าไปสำรวจพื้นที่ดูฮะ เดี๋ยวว่าจะแวะถามดูสักหน่อยว่าตรงนี้เป็นยังไงครับผม โทษนะที่นี่เขากางเต็นท์หลังเท่าไหร่ฮะ
คนละคนละสองร้อยครับผม
อ๋อคนละสองร้อยฮะ
ถ้าถ้าถ้ากลางข้างในนะ ถ้ากลางข้างนอกก็ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ใช่ป่ะ ใช่ร้อยห้าสิบ
โอ้ตรงนี้มันสบายดีเนาะร่มรื่นดีเนาะ
ค่ะ
ฮะเท่าไหร่นะสองร้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ชื่ออะไรนะฮะ
หลงเขาค่ะ หลงเขาแคมปิ้ง
อ๋อเหรอ <laughs> เปิดมานานยัง
ยังค่ะ
เออปีที่แล้วยังไม่เห็นเลย
ปีที่แล้วนี่เปิดอยู่
เปิดอยู่เหรอแต่ผมมาช่วงช่วงหน้าฝนมั้งเปิดตอนหน้าหนาวใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อฮะสองร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะเอากลางนี่แหละครับผมขอบคุณครับ ตรงนี้ วิวเต็มเต็ม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำฮะ ดูห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำมีสองห้อง เป็นตักอาบโอเค ลานกางเต็นท์ที่นี่อ่ะคิดหัวละสองร้อยบาทฮะถ้ากางบนศาลาฮะ ผมคิดว่าไอ้ตรงศาลาเนี่ยฮะมันให้ฟีลเหมือนบ้านพักฮะ มันรู้สึกสะดวกสบายฮะ และที่สำคัญนะมันร่มรื่นฮะ ผมคิดว่าถ้ากางเต็นท์ตรงจุดนี้ฮะ สามารถอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับผม ตัวผมเองฮะเคยมากางเต็นท์บนดอยช้างแล้วครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนั้นมาตอน ปลายฝนต้นหนาวฮะโอ้โห บนดอยช้างนี่จะเต็มไปด้วยหมอกและทะเลหมอกสวยสดงดงามมากฮะ แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวฮะไม่รู้ว่าเราจะเจอกับทะเลหมอกหรือเปล่าฮะ เพราะช่วงเวลาที่มันหนาวจริงๆฮะมันจะ ไม่มีหมอกฮะ ต้องรอวันที่อากาศเป็นใจฮะถึงจะเจอหมอกเจอทะเลหมอกครับผม แต่การจะเจอหมอกหรือไม่เจอหมอกมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรฮะสำหรับ การกางเต็นท์ของผมในวันนี้ครับ เพราะที่ผ่านมาฮะ ห้าหก วันที่ผมไปจังหวัดน่านฮะแล้วก็มาถึงจังหวัดพะเยาฮะ อ่าผมอิ่มเอมแล้วฮะอิ่มเอมกับบรรยากาศสถานที่ที่ผมได้พบเจอฮะ น้ำตกภูเขาหมอกทะเลหมอกความหนาวเหน็บ และการผจญภัยต่างๆนานาฮะ การมากางเต็นท์ที่ดอยช้างในวันนี้ฮะเป็นวันปิดทริปของผมฮะ มันเป็นเหมือนวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งฮะของผมฮะ ที่ผมอยากจะมานั่งชิลๆบ้างนะครับ การเดินทางท่องเที่ยวในรูปแบบของผมฮะ มันไม่มีแบบอย่างตายตัวฮะ บางครั้งเราก็อยากผจญภัยฮะ อยากจะไปให้สุดมันสุดทางฮะ แต่บางครั้ง บางเวลาฮะ เราก็อยากจะไปเพื่อพักผ่อนหย่อนใจฮะ และนี่แหละครับ การพักผ่อนของผมบนดอยช้างครับผม หกโมงเช้า ตรงนู้นที่เขาเลี้ยงแกะป่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวนี้คนยังเยอะอยู่ป่ะไม่รู้พี่ ยังเยอะอยู่ใช่ไหม ตัวผมตื่นมาในเช้าวันใหม่ที่สดใสฮะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยครับ แต่ก็ไม่มีทะเลหมอกฮะ ตรงฝั่งที่เรากางเต็นท์ฮะ มันไม่ใช่ฝั่งทางทิศตะวันออกฮะ มันเป็นเหมือนทางทิศเหนือด้านซ้ายของทาง ทิศตะวันออกฮะ เลยเดินมาประมาณไม่ถึงห้าสิบเมตรฮะ ตรงนี้ฮะ จะเป็นฝั่งทางทิศตะวันออกฮะ แล้วผมฮะ ก็อยากจะไปขี่รถขึ้นไปดูฮะ พระอาทิตย์ขึ้นฮะ ใน ตรงข้างบนฮะ มันจะมีจุดชมวิวชมพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ ตรงนั้นจะเป็น ลานที่เขาเลี้ยงแกะกันฮะ ลานฮิตๆผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรฮะ ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวที่
ตรงนี้ก็สวย
ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่น่าจะสวยเหมือนกันครับผม
เดี๋ยวมาครับพี่ขับรถไปดู
ลองขึ้นไปดูครับ
ถ่ายวิวหน่อย
โอ้ ตรงนี้วิวสวย หลังจากที่ผมได้ลองกางเต็นท์ที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ชื่อ หลงเขาแคมปิ้งฮะ เป็นลานกางเต็นท์บนดอยช้างฮะ สอบถามได้ใจความว่าเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ น่าจะเข้าปีที่สองแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าจุดที่น่าสนใจของที่นี่ฮะ คือการกางเต็นท์บนศาลาที่มี หลังคานี่แหละครับ แล้วพื้นตรงศาลานี้เป็นพื้นไม้สักที่ เหมือนพื้นบ้านนะฮะ เย็นสบายมากฮะ ถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มาฮะ ผมคิดว่าเอาเปลมาผูกนอนก็ยังได้นะที่นี่ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ส่วนเรื่องวิวทิวทัศน์ของที่นี่ฮะ ในวันที่อากาศเป็นใจฮะ ไอ้ตรงข้างหน้านี่นะครับ เราจะเห็นทะเลหมอกได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวา
ต่อคนหรือว่า เป็นรถฮะ
หลงเขาแคมปิ้งฮะ จึงเป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ฮะ ที่ผมอยากแนะนำฮะ ถ้าใคร อยากจะมากางเต็นท์บนดอยช้างฮะ ลานกางเต็นท์ที่ราคาไม่แพงฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับสถานที่และวิวที่อยู่ข้างหน้าฮะ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจฮะ ของทริปการเดินทางวันปิดทริปของผม ครับผม
ให้มามากกว่ากัน
ถ้าชอบคลิปการเดินทางแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม